แรกครับวันนี้ วันเสาร์ที่ 18 ธันวา 64 ครับ พยายามสวนหมากพริก สวนพริกครับ สวนพริก แตงหมากถั่วเพียบ โอ้ย ผักชีหอม ชีหอม ชีลาวคะน้า บักแตงเป็นหน่วยเลยติ
ของน้องสาวเจ้านี่ ของจันทร์ เก็บกินรถดอง บ่ได้แพง
เอาไว้นี่ละสักก่อน มาสิเมื่อยังสิเก็บไปตำจักสี่ห้าหน่วย เออ ปลูกหลายปานใดนี่ จักไร่นี่
โอ้ย มันมีไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งกับงานหนึ่งดอกนี่นะ นี่ของหลานดอก
เมื่อไหร่ของไผบัด
ของแม่เวท พ่อโพ
แตนซ่อนพี่น้อง พริกกำลังเป็นหน่วยครับ พริกกำลังเป็นหน่วย พริกกำลังเป็นหน่วย โอ้ ลมแฮงคักมื้อนี้ สวนพริก สวนแตง สวนถั่วครับ มาเบิ่ง จากชาวบ้าน เอาน้ำมันจะเสียหนองมาหดอีกนะ ใส่น้ำสานี่ก็คือ ไฟฟ้ามาฮอด ไปเรื่อยๆ ลำภูไทย ลำภูไทยเอาบาน ไปหดน้ำก็หดไปครับ ไปเอาปลาก็เอาไป โอ้โห อ้าว ไหลมา ไหลมา เอา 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 ติดแล้ว ใช้เครื่องตัดหญ้า เป็นเครื่องดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาทำกันอย่างไร เครื่องตัดหญ้าเขาเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องดูดน้ำ ดูดน้ำจากสระนี่ไปหดสวนได้เลย ต้องมีวิธีการแบบใด เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับ ม้วนอะไรมองก็ไล่ไป บักแตงกินได้มาหน่วยเนี่ยก็ดอกก็เด้อ
สมันมีแล้วโคตรเนาะ
ขอทานครับ โอ้ งมมาเลย งมมาเลย มือเปล่า มือเปล่า ปลูกนำคูสาครับ ต้นหอม ไปญี่ปุ่น นี่ครับ แตนบักถั่ว แบบงาม ใส่น้ำสานี่ครับ พ้น สร้างหญ้าหน่อย ใหญ่ไปหดบักพริกครับ เอ้อ ปลาเบิดแล้วคือบัด เริ่มสิประมาณแล้ว เอาจังผู้อีกแล้วสร้างยาก โอ้ย น้ำแรงครับ น้ำแรง ขอบคุณครับ มีแบบคะน้า มีหอม มีผักชีลาว ผักชีจีน โอเค <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ปลากะไหลเริ่มมาติดมอง มองถี่โพดไว้เนาะ มอง <laughs> โอ้ย 90 ปีแล้วมันก็เบิดสภาพแล้ว โอ้ย ไปว่ามันปลดปลาแล้วมันจีกมองแล้วกันปานนี่ <laughs> พูนแล้ว ซ้ำมอง 12 เซน หรือ 32 เซนบ่นี่ <laughs> โอ้ย กะปลดกะปลดโพด สีกมองคักๆ เว้ย มีบ่ มีบ่ มาเบิ่งดู อื้อ อื้อ อื้อหือ จีก จีกอย่างเดียว ไฟจีกมอง โอ้ ว่าก็ใส่ได้ทีเดียวนะ มองเห็นแบบนี้ มันปลดปลาไว้จีกมองเอาเลยครับ อันนี้ไร่ยังครับเนี่ย พอแล้ว พอแล้ว กู้ กู้ เอาผลงานขึ้นมาเบิ่งดู สายหลุด สายหลุด โอ้โห งานวันนี้ครับ เสียบ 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 สายหลุด <laughs> โอ้ย มันน้ำแห้งครับ เออ มันแห้งครับ จนว่าสายหลุด ปลาสดๆ ครับ โอ้โห หดไป หดไป ผู้เก็บก็เก็บไป <laughs> โอ้ย ทำกี่ที่ผักแล้วเจ้า เขาเจ้าสิมาเก็บผัก เจ้าก็หดน้ำใส่เขา <laughs> กู้แล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไอ้กูบ้องยังมีติดอยู่ครับ น้ำตื้นซ้ำนี่ละ เห็นหลายตัวเลยเนี่ย ขาวเปิ้นเวินเปิ้นเวินเลย สี่ห้าตัวแล้วครับ คักหลาย คักหลาย <laughs> หากินง่ายครับบ้านเฮา กลางมองในสานี่ <laughs> หมานเป็นหมาน ปลาที่เท่า เขาไม่ปลามันเด้ แม่นบ่ติ๊ก
แม่น แต่ว่าคนมักตัวคนรวมนี่
บ่ มันมันบ่ <laughs> เออ เออ หดลงไป หดลงไป โอ้ย ไฟ อันนี้เพิ่นปลดปลานะครับ เขาเอิ้นว่าไฟจีกมองครับ
จีกมอง
ไฟจีกมอง โอ้ย ใส่เดียวใส่เดียวมอง ดังนี่ โอ้ย ไฟจีกมองครับ ใส่เดียวใส่เดียว เอาไปอ้อยไฟอย่างเดียวครับ ใส่งานหยังอีกบ่ได้ดอก โอ้ย ปลา ตรึบ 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 ตึ๊บ เออ ปันปลากันครับพี่น้อง เริ่มปันปลากันแล้วครับ ปันกันกินจังสิ ปันกินกันเด้อ
เมียเรา
ให้เราซะ ผู้ใดอยากได้ปลาเข็งขอน เขาว่าปลาเข็งขอน บ้านเดือดบ้านเดียมันตัวใหญ่แม่นบ่ ผู้ใดไปก็ได้ เต็มของมาสู่คน <laughs> เอาติ๊กเป็นหัวหน้า เอาเอกเป็นเสนา นำก้นหมู่ โอ้ย แพทย์บัวนำซอยอยู่ เฮ็ดจังได๋ได้ก็บ่ทันซะแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปปิ้งแล้ว
อ้าว อ้าว อ้าว
พอ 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 อย่าเอาหลาย
พูดแล้ว พูดแล้ว โอ้ย คือสิให้เราหลายแท้ เราว่าบ่เอาเราหลายเด้ <laughs> ว่าเจ้าของสา เจ้าของสาว่าเพิ่นไป เออ โอ้ย ยังบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ได้ผู้ละโล 2 โลนี่ คักหลาย นั่น นั่น <laughs> พู้นเจ้าของสาเสยเลย เออ คักแฮง คักแฮง เออ บ่กินปลาเจ้าของบ่ ผู้ใดเลี้ยง โอ้ย เออ เจ๊สิกินแต่ยาคักหลาย
คือบ่เอาสลับปลาเข็ง
เพิ่น
เอาปลาเทศใส่ให้เอาเอฟนะปัง
เพิ่น
ปลาเข็งนะ
ปลาที่น้อย ปลานี่ยังปั่นมาเลยบ่ที่เห็น ปลาจังได๋มาได้หลายแท้
รถให้ผมกินได้บ่ปลาเข็ง
ลงมาหันก็ได้วะ
เอา เอา เอา
บ่ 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 หรอก เงี้ยนี่ เออ โอ้ย อยู่เฮือนตัวใหญ่กว่านี้ เออ อยู่เฮือนตัวใหญ่กว่านี้ ปลาเข็งอะ แม่นบ่เอก ครับ อยู่เฮือนตัวใหญ่กว่านี้ เห็นบ่เอก โอ้ย คักบ่ ปาดที่ตัว
ผักกาดหินเด้
ผักกาดหิน
ต้นนี้ยังเอามาปลูกกับดอกยา
เออ
นี่ก็ดอกยามาปลูกนำ ว่าเอาเนี่ยให้เพิ่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ โว้ย มันสิได้หลายแนวโพดแต่มื้อนี้
อย่างนี้เนี่ย เสื้อผ้า
เสื้อผ้าตัวเอาไว้ท้ายรถนั่นแหละ ขอบคุณ ขอบคุณ
เอากับดอกยา ดอกยาว่าเอามาปลูกไว้
เออ เอ้า ได้แตงมาอีก ป้าที่โซ่ มันสิได้ของฝากหลายโพดซุมื้อนี้
พุ้นละอันยามันปลูกเอามา เอาไว้บักพริก
เออ
เรื่องนี้มันบ่มี
บักพริกว่าทันได้แก่เนาะ
จ้า ว่าทันได้แก่ เอาไหม
เต็มท้ายรถเลยพี่น้อง <laughs> คักหลาย คักหลาย อ่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ โอ้ย มายามพี่น้องมื้อนี้ ทั้งอิ่มทั้งเด็กห่อเมือตัวนี้ <laughs> คักแฮง โอ้ โอ้ <laughs> ไปยายหลวนไปเก็บบักบวบให้ยักหน่วยสองหน่วยนั่นนี่ สิไปลวกกินกับป่นนี่ เออ บัวปลอดสาร บัวปลอดสารนี่ ปลอดสารนี่ เออ มะระก็มี ปาดทีเดียว เอ้า ก็เคยเห็นแต่อยู่ในตลาด บ้านเฮาก็ปลูกเป็นอยู่บ่ โอ้ย ปาดทีโต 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 มากระดาษมือนะ ปาดทีโต พี่น้อง อุ้ย เป็นแต่ต้มจืดแซ่บใช่ไหม เออ น้อยๆ มัน ปาดทีโต เอก เอก เอาให้เฮานี่เด้อ บักมะระเยกับบักบวบมันเด้อ อุ้ย แต่แซ่บคัก แต่ปลอดสารนี่นี่ คักหลาย คักหลาย เอาหน่วยหน่อยเยไปซิมใส่กันเชียว ไป คนมีหยังเนี่ย
พ่อเที่ยงหากิน
ยามไหนหมู่เจ้าเอาน้ำมาหดนี่ บ่ โอ้ย บักพริกกำลังงามเลยนี่ เนี่ย โอ้ย เฮ็ดแจ่วกะปิ ขอนี่เด้อ โอ้ย บักเขือใหญ่ จ้า ทีโซ่ ปาดทีโซ่ โอ้ บักเขือโคนจัง โอ้ย เขือโคนครับ โอ้ย บักพริก ปลูกพอได้กิน ปลูกพอได้กินบ่นี่ ปาดทีโซ่ ข้าวโพด ข้าวโพดเลย พูดน่ะ พริกกำลังงามพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก โอ้โห สวยงามนะครับ พริกกำลังสิขึ้นครับพี่น้อง ตะไคร้ เนี่ย น้ำไปหด บักฮุ่ง โอ้ย มีฮอดบักย่อมตัวนี้ มีเบิดสู่แนว ปาดสิโธ่ กะเพราครับ กะเพรา โอ้ บ่แม่น <laughs> อันนี้กะเพรา อันนี้โหระพา โอ้โห สุดยอด สุดยอด เขือกำลังเป็นหน่วยครับ เขือเป็นหน่วย มื้อใดสิขี่รถมาหาเอาแถวนี้เด้อ คักหลาย คักหลายครับ โพ้นข้างทาง โพ้นข้างทาง ทางไปโน่นผักหวาน ชลประทาน บ่บกฮุ่ง คักหลาย คักหลาย ออนซอนครับพี่น้องครับ นี่ละ พี่น้องบ้านเฮา นำเฮือนนำซานก็ที่อยู่ที่ว่างก็ใช้เป็นประโยชน์ครับ อยู่นำโพนนำนาเฮาก็มีที่ว่าง ขอให้มีน้ำมีในจักหน่อยเล็กจักน้อย น้ำข้างสานะ คือมันนั่นก็เอาน้ำใส่รถมาหดมันก็ได้ครับ คันโพนอีหลี โพนอีหลี โพนบวงนี่ โอ้ ปลูกงามครับ ปลูกพืชผักงามเลย ไปกินครับ เบิ่งเอาเลย โอ้ย พริกสางหลางอยู่ มันซ่อนครับพี่น้อง เชิญชวนให้พี่น้องครับ ปลูกอยู่ปลูกกินคุมื้อนี้ครับ เศรษฐกิจมันก็บ่ดี แล้วก็สิ่งที่เขามาขายเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเอาหยังมาให้เฮากินแน่นะครับ เฮาบ่ฮู้ดอก สารเคมีเคมีเฮาบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาปลูกเองเฮาฮู้จักเองนะครับ นี่มีฮอดขึ้นฉ่ายครับ ปลูกเองเฮาฮู้จักเองว่าเฮาหดหยัง เฮาใส่หยัง ใส่ฝุ่น ขี้ไป ขี้งัว ขี้ควาย ขี้ไก่ไป สารเคมีเฮาฮู้แล้วว่าเฮาใส่บ่ใส่นะครับ เฮาบ่ใส่อยู่แล้ว คันปลูกกินเองนะครับ เชิญชวนพี่น้องมารับรู้รับทราบนะครับ ถือปฏิบัตินะครับ สมัยซุมื้อนี้ ของซื้อของขายมันบ่อึด คนขี้คร้านขึ้นครับ มักสะดวกมักสบาย บ่ใส่ใจเรื่องการปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ บ่คือสมัยตะกี้ ผู้เฒ่าตะกี้แต่ก่อน โอ้ ออกท่งออกท่า ออกหาหดฮั้วหดสวนในยามมื้อเช้ามา ตื่นแต่ดึก ตี 4 ตี 5 ไปแจ้งอยู่บ้าน โอ้ ไปแจ้งอยู่ท่งพุ้นนะครับ ตักไม้คันขอ คุไม้ หาบน้ำหดบักพริก บักเขือ บักแตง บักถั่ว ข้าวโพด แต่สมัยที่ผมก็ไปหดคือกันครับ เนี่ย ตำรวจครับ ธรรมชาติช่วยสร้างเรา เราก็ช่วยสร้างธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาติจะเสริมชีวิตให้เราอายุยืนยาวครับ ออนซอน บักพริกครับพี่น้อง บักพริกกำลังขึ้นงามๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ